สุดท้ายทุกอย่างก็จบลงแบบนี้สินะ ขอโทษด้วยนะทุกคน ฉันมันไร้ความสามารถเกินไป คนที่จะเป็นผู้กล้าควรจะเป็นคริสไม่ใช่ฉัน อย่าพูดแบบนั้นเลยค่ะท่านอีวา พวกเราเองก็พยายามกันเต็มที่แล้วไม่ใช่เหรอคะ ถ้าเกิดว่าคุณคริสที่เป็นอัจฉริยะคนนั้นฝึกดาบเร็วกว่านี้สักนิดแล้วก็ เขาคงจะก้าวข้ามระดับ 9 ดาวและกลายเป็นผู้กล้าระดับ 10 ดาวไปแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ทั้งสองคนคงจะร่วมมือกันหยุดยั้งจุดจบครั้งนี้ได้ใช่ไหมคะ ตัวประกอบผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยพรสวรรค์พิเศษที่สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงหลายผลงานที่สร้างเอาไว้จึงทำให้ฉันได้รับฉายานั้น การเดินทางของตัวประกอบผู้ยิ่งใหญ่นั้น มันเริ่มต้นขึ้นในวันที่ฉันอายุ 20 ปี วันที่ฉันได้ออกจากตระกูลอันต่ำต้อย แล้วเริ่มฝันถึงความสำเร็จจากตรอกด้านหลังเมือง การลุกรานของจักรวรรดิแห่งเวทมนต์ จอมมารแห่งโลหิต ยุคแห่งหายนะ แค่ชื่อเรียกของช่วงเวลาในขณะนั้น กำลังรับสมัครสมาชิกที่จะเดินทางร่วมกับผู้กล้างั้นหรอ ดีล่ะ นี่คือโอกาสครั้งเดียวในชีวิต ฉันจะสร้างตำนานอันยิ่งใหญ่ แล้วใช้ชีวิตอย่างหรูหราจนลืมความยากลำบากพวกนี้ไปเลย แต่ทว่าพวกเราก็พ่ายแพ้ ในท้ายที่สุดกองทัพแห่งแสงก็ได้ตกอยู่ในกำมือของจอมมารโลหิต หากเป็นไปได้แล้วก็ฉันอยากย้อนเวลากลับไปเหลือเกิน ฉันอยากให้คุณคริสขึ้นมาเป็นผู้กล้าแทน ผู้กล้าบ้าบออะไรนั่น ไม่มีทางที่ฉันจะย้อนเวลากลับมาเพื่อทำเรื่องบ้าๆอะไรพวกนั้นอีกครั้งหรอก แค่ความลำบากที่ฉันเจอมาในชาตินี้มันมากพอแล้ว แต่ถึงจะพูดออกไปตอนนี้มันก็คงไม่มีประโยชน์อยู่ดี เพราะอีกไม่นานโลกใบนี้ก็จะล่มสลายแล้ว จบสิ้นจริงๆแล้วสินะ ถึงแม้ชาติหน้าอาจจะไม่มีอยู่จริงก็เถอะ แต่ถ้ามันมีอยู่จริงแล้วก็ ฉันเองก็อยากเกิดมาเป็นลูกคุณหนูบ้านรวยบ้าง หลังจากที่คิดได้ไม่ทันไร ฉันก็ย้อนเวลากลับมา อยู่ในร่างของคุณชายแห่งจักรวรรดิศาสตร์มืด ที่นี่คือตระกูลเวทมืด เพียงแค่ชื่อก็บอกได้แล้วว่ามันเป็นตระกูลที่หม่นหมองขนาดไหน พวกเขาเป็นหนึ่งใน 12 ตระกูลหลักที่คอยค้ำจุนจักรวรรดิศาสตร์มืดเอาไว้ จากที่ตรวจสอบดูฉันย้อนกลับมาเมื่อ 15 ปีก่อน พูดอีกอย่างก็คือฉันกลับมายังอดีต 5 ปีก่อน ยุคแห่งหายนะจะเริ่มต้นขึ้น ฉันนึกว่าตัวเองในชาติก่อนก็เจอเรื่องประหลาดๆมาแทบทุกอย่างแล้วนะ แต่ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นสัตว์อสูรมาตัดแต่งสวนด้วยตาตัวเอง แถมยัง ฉันรู้ดีว่าเด็กคนนี้เป็นใคร คริสตียอน ฟาแบรอน คาซา ชื่อกลางเป็นฟาน แบบนี้คงเป็นสายรองของตระกูลสินะ ใช่แล้ว หัวไวดีนี่ สมกับเป็นนายเลยนะคริส ตระกูลเขาคาซาเป็นสายรองของตระกูลเขาแบรอน หนึ่งในตระกูลเวทมืด งั้นถ้าเทียบแล้วก็เป็นตระกูลที่เล็กกว่าสินะ เปล่าเลย ถึงจะเป็นสายรอง แต่ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลเวทมืด แถมยังรวยมากๆอีกต่างหาก ในจักรวรรดิศาสตร์มืด ไม่มีใครไม่รู้จักตระกูลคาซาหรอก ตระกูลนี้มีบุตรชายที่เป็นผู้สืบทอดอยู่2 คน ซึ่งคนโตคริสตียองเรียกได้ว่าเป็นไอสวะตัวพ่อเลยล่ะ หมอนั่นก่อเรื่องวุ่นวายไปทั่วไม่เว้นวัน จนในที่สุดแม้แต่ตระกูลคาซาเองก็ต้องยอมแพ้ในตัวเขา แต่ก็ช่างเถอะ นั่นมันเรื่องในอดีตนะ ทำไมล่ะ ตอนนี้เขาสำนึกได้แล้วหรอ เพราะเขาโดนญาติของตัวเองฆ่าตายไปแล้วยังไงล่ะ บ้าชิบ ฉันแค่อยากเป็นคุณชายบ้านรวยธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองนะเฟ้ย ทำไมต้องย้อนเวลากลับมาเป็นแบบนี้ด้วย ทำไมต้องที่นี่ ทำไมต้องเป็นไอ้บ้านี่ ทำไมต้องมาอยู่ในร่างของไอ้สวะที่กำลังจะตายด้วยเล่า เฮ้อ แล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไงดี พอมาลองคิดดูดีๆ ผ่านมา3 วันแล้ว นับตั้งแต่ที่ฉันฟื้นขึ้นมาในร่างของหมอนี่ ที่มีชื่อบังเอิญคล้ายกับฉัน แล้วคริสตียองก็กำลังจะตายในอีก2 ปีข้างหน้า การที่ตระกูลคาซาซึ่งให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรีถึงขั้นลงมือกำจัดเขาเองแบบนี้ ก็เพราะว่าไอ้หมอนี่มันเป็นโคตรตัวปัญหานั่นแหละ งั้นถ้าฉันอยู่นิ่งๆแล้วก็ฉันอาจจะรอดพ้นจากความตายก็ได้ ใช่แล้ว ไหนๆก็เกิดมาเป็นลูกคุณหนูบ้านรวยแล้ว ใช้ชีวิตอยู่สบายๆ ใช้ชีวิตหรูหราไปเรื่อยๆก็พอ จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า แร็กนาร็อกคือจุดจบของโลกใบนี้ ที่จอมมารโลหิตก่อสงครามขึ้นมา ก็เพื่อใช้มนุษยชาติเป็นเครื่องสังเวยให้แร็กนาร็อกสมบูรณ์ แต่ถ้าว่าพวกเราจะรู้ตัวเรื่องนี้มันก็สายเกินไป ทั้งฝ่ายแสงและจักรวรรดิศาสตร์มืด ต่างก็พินาศสิ้นกันหมด ดังนั้นถ้าหากอยากจะอยู่รอดแล้วก็ฉันต้องหยุดหายนะนั้นให้ได้ซะก่อน แม้ตัวต้นเหตุของสงครามอย่างจอมมารโลหิตจะอันตรายก็ตาม แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า คือการที่เหล่ามารแห่งจักรวรรดิศาสตร์มืดมากมาย ยอมศิโรราบให้กับมัน หากจะยุติเรื่องนี้ฉันจะต้องแข็งแกร่งกว่าจอมมารให้ได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็คงมีแค่วิธีเดียวเท่านั้น ฉันจะต้องขึ้นเป็นจักรพรรดิมารผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งจักรวรรดิศาสตร์มืด และฉันมีเวลาเพียงแค่5 ปีก่อนที่ยุคแห่งหายนะจะเริ่มขึ้น จะลองดูดีไหมนะ อยู่เฉยๆแบบนี้ต่อไปก็มีแต่รอวันตายเปล่าๆ อีกอย่าง ถ้าฉันทำสำเร็จแล้วก็ไม่ใช่แค่คฤหาสน์หลังนี้ แต่จักรวรรดิศาสตร์มืดทั้งจักรวรรดิก็จะกลายเป็นของฉัน คริสติยอง ข้าสั่งกักบริเวณเจ้าอยู่แต่ในห้องไม่ใช่หรือไง เพิ่งก่อเรื่องได้ไม่ทันไร ยังจะมาเสนอหน้าให้ข้าเห็นอีกหรอ หากเจ้ายังทำตามอำเภอใจอีกแล้วก็ ข้าจะตัดหัวเจ้าทิ้งเสียเดี๋ยวนี้ เขาคาซาอำนาจบารมีของเขาน่ากลัวชะมัด การที่กระผมมาที่นี่ก็เพื่อขอโทษในความผิดทั้งหมดที่กระผมเคยก่อครับท่านพ่อ หากจะเดินตามแผนการนี้แล้วก็อย่างแรกต้องสลัดภาพไอสวะทิ้งให้ได้ซะก่อน ว่ายังไงนะ ที่ผ่านมากระผมรู้สึกผิดจริงๆ กระผมขอสัญญาว่าจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอนครับ เจ้าจะให้ข้าเชื่อคำพูดนั้นได้ยังไง ในเมื่อไม่กี่วันก่อนยังทำเรื่องชั่วช้าอยู่เลย เจ้ากำลังล้อข้าเล่นอยู่หรือไง ก่อนหน้าฉันก่อเรื่องอะไรไว้นะ ข่าวเสียหายมันเยอะเกินไปจนจำอะไรไม่ได้สักอย่าง ที่กระผมทำให้ท่านหมดความเชื่อใจทั้งหมดเป็นความผิดของผมเอง กระผมบอกท่านไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ ว่า3 วันก่อนกระผมได้สูญเสียความทรงจำไปบางส่วน พอพยายามทบทวนความทรงจำก็ได้เห็นว่าตัวของกระผมนั้นใช้ชีวิตผิดพลาดเพียงใด กระผมรู้สึกสำนึกผิดจากใจจริงๆ ข้าได้ยินคำแก้ตัวของเจ้ามานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ครับ แค่ลมปากอย่างเดียวมันไม่มีความหมายอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกระผมจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นด้วยการกระทำ โปรดส่งผมไปยังเขตลงทัณฑ์ด้วยครับ กระผมจะใช้เวลา1 เดือนที่นั่นไตร่ตรองตนเองและแสดงให้ท่านเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเอง เขตลงทัณฑ์เป็นสถานที่คุมขังสำหรับมารระดับสูงที่กระทำความผิด สถานที่ที่ตัดขาดจากแสงสว่างรวมถึงประสาทสัมผัสทั้งห้า การอยู่ที่นี่เพียงไม่กี่วันก็ทำให้สภาพจิตใจทรุดโทรมแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นที่ที่เหมาะสำหรับฉันมากที่สุด เพราะฉันต้องการที่หลบสายตาคนอื่น เจ้าจะอยู่ในเขตลงทัณฑ์เป็นเวลา1 เดือนงั้นหรือ แค่ครึ่งวันเจ้าก็จะไม่รอดแล้ว กระผมทราบดีว่าที่นั่นทรมานแค่ไหน แต่ถ้าไม่ถึงขั้นนั้นแล้วก็ ท่านพ่อก็คงไม่มีวันเชื่อใจผมแน่นอน เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าพูดคำนี้กับข้ามากี่ครั้งแล้ว และในทุกๆครั้งเจ้าก็ทำให้ข้าผิดหวังเสมอ ย่อมได้ ข้าจะยอมถูกหลอกอีกครั้ง และให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย แต่ถ้าหากผ่านไป1 เดือนแล้วยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยล่ะก็ ข้าจะขับไล่เจ้าออกจากตระกูล นี่มันเท่ากับสั่งให้ฉันไปตายเลยไม่ใช่หรือไง เพราะทันทีที่ตระกูลไม่ปกป้อง พวกที่หมายหัวคริสติยองก็จะโผล่หัวกันออกมา ครับ ผมเข้าใจดี แต่ถ้าผมแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็ ได้โปรดรับฟังคำขอข้อหนึ่งของผมด้วยครับ จะพูดเหมือนกับว่าตัวเองจะรอดจากที่นั่นได้ยังไงอย่างนั้น ตกลง หากเจ้าตระหนักและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ข้าจะรับฟังคำขอของเจ้า ถึงแม้ว่านั่นจะไม่มีทางเกิดขึ้นก็เถอะ คุณชายครับ ทางเขตลงทัณฑ์แจ้งว่าจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ คอกพ่อบ้านครึ่งแวมไพร์แห่งตระกูลเขาคาซา เข้าใจแล้ว รู้หรือยัง ไอ้สวะนั่นบอกว่าจะเข้าเขตลงทัณฑ์ด้วยตัวเองเลยนะ หา ครั้งนี้มันจะเล่นลูกไม้อะไรอีกล่ะ ก็เรื่องที่มันดูหมิ่นบุตรีของตระกูลเวทพิษเมื่อไม่นานมานี้ไง เรื่องที่ท่านเขาต้องไปขอโทษด้วยตัวเองนั่นน่ะหรอ ใช่ ทั้งที่เป็นตระกูลคู่แข่งกันแท้ๆ แต่ท่านเขาต้องกลับเสียหน้าขนาดนี้ เฮ้อ เมื่อไหร่ไอ้สวะนั่นจะรู้จักสำนึกสักที ชาติหน้าเจ้านั่นก็ไม่สำนึกหรอก ว่าแต่คิดว่ามันจะทนอยู่ในเขตลงทัณฑ์ได้นานแค่ไหน มากสุดก็แค่2 วันมั้ง ฉันขอเดิมพันที่ครึ่งวัน เรามาถึงแล้วครับคุณชาย ถึงกับใช้เดธไนท์มาเป็นผู้คุมสมกับเป็นจักรวรรดิศาสตร์มืดจริงๆ ถ้ามันไม่เข้ามาในเขตลงทัณฑ์ก็ไม่เป็นไรหรอก ท่านพี่ครับ หน้าคุ้นๆแฮะ น้องชายแท้ๆของคริสตียอง เด็กหนุ่มผู้เรียบร้อยและเป็นแบบอย่างของตระกูล เทิร์นฟา เบรอนคาซา ตกใจหมด มีธุระอะไรงั้นหรอ ดูท่าคงไม่ได้มาส่งฉันแน่ๆ ท่านพี่เองก็คงรู้ดีนะครับว่าตัวเองคือความอับอายของตระกูล ไม่รู้ว่าคราวนี้จะมาไม้ไหน แต่ถ้าท่านพี่ทำให้เกียรติของตระกูลแปดเปื้อนอีกแล้วก็ ผมนี่แหละจะเป็นคนฆ่าพี่เอง นี่คือคำเตือน หวังว่าจะเข้าใจนะครับ งั้นหรอ ดูเหมือนคริสตียองจะตายด้วยน้ำมือของหมอนี่สินะ เทิร์นเองก็เคยเผชิญหน้ากับฉันในช่วงยุคแห่งหายนะมาแล้ว หมอนี่ขึ้นชื่อเรื่องเวทคำสาปพอสมควรเลยล่ะ ตอนเด็กๆก็น่ารักดีอยู่หรอก ดูเหมือนจะฝึกฝนมาอย่างหนักด้วย แต่ยังไงก็ไปให้พ้น สำหรับคนที่เคยผ่านความลำบากยุคแห่งหายนะอย่างฉันแล้ว หมอนี่ก็แค่ลูกแมวเท่านั้นล่ะ ว่าไงนะ ฉันเข้าใจที่นายพูดแล้ว เพราะงั้นกลับไปซะ ขอเตือนครั้งสุดท้าย ถ้าแกทำให้ตระกูลคาซา อะไรเนี่ย ท่าทีแบบนั้นมันอะไรกัน ทั้งมองไม่เห็น ทั้งไม่ได้ยินอะไรเลยสินะ ยังดีที่ปลายนิ้วยังพอรู้สึกได้อยู่บ้าง คงตั้งใจไว้ให้คำหาเสบียงที่เอามาด้วยละมั้ง อย่างน้อยก็จะได้ไม่อดตาย ถ้าเป็นคนธรรมดาคงสติแตกไปนานแล้ว แต่กับฉันมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวล เพราะตอนที่ฉันเป็นนักล่าสมบัติ ฉันเคยผ่านอะไรที่เลวร้ายกว่านี้มาแล้ว อีกทั้งการตัดขาดประสาทสัมผัสทั้งห้านี่แหละ คือสิ่งที่ฉันต้องการ จะได้ใช้โอกาสนี้มองเข้าไปในตัวเองให้ลึกที่สุด ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีทางฟื้นฟูร่างกายที่พังยับเยินนี้ได้หรอก แน่นอนว่าต้องใช้ทั้งเวลาและโชคอยู่ไม่น้อย วิชาแพทย์ที่ฉันเรียนรู้จนเกือบตาย ตอนที่ฉันยังถูกขนานนามว่าหัตถ์เทวะ รวมกับศาสตร์การปรับเปลี่ยนร่างกายที่เรียนจากคณะละครสัตว์กลายเป็นศาสตร์สร้างกระดูก และสุดท้าย ถ้ามีหินเวทที่อัดแน่นด้วยมานาหลากหลายประเภทอยู่แล้วก็พอจะมีหวัง พูดตามตรง ฉันนึกว่าจะหาไม่ได้ซะแล้ว เพราะมันแพงสุดๆ เฮ้อ อยู่ในตระกูลเศรษฐีนี่มันดีจริงๆ แค่ไอ้สวะคนเดียวเอ่ยปากขออะไรก็ได้ทุกอย่าง นึกถึงตอนชาติก่อนที่ต้องลำบากลำบนกับอีวาน เพื่อให้ได้ไอ้นี่มาแล้วก็ เฮ้อ ขั้นแรกคือใช้หินเวทขาวในการชำระล้างของเสียในร่างกาย ถึงขั้นตอนนี้จะน่าเบื่อแต่สำคัญมาก ต้องใช้มานาสีขาวชำระล้างของเสียทุกจุดที่สะสมอยู่ในร่างกายทีละนิด ถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ร่างกายก็จะบิดเบี้ยวทันที แต่สำหรับฉันแล้วมันง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากซะอีก คริสตียองล่ะ เขาเข้าเขตลงทัณฑ์ไปอย่างว่าง่ายเลยครับ แต่ก็ยังอดกังวลไม่ได้ว่าเขาจะแย่ถึงขั้นร้องขอความช่วยเหลือหรือไม่ นี่ข้าพลาดหรือเปล่าที่ปล่อยเขาเข้าไป ทั้งที่เด็กคนนั้นเคยมีอนาคตสดใสรออยู่แท้ๆ ทำไมทุกอย่างมันถึงพังทลายภายในชั่วพริบตาแบบนั้น เพราะพรสวรรค์ที่โดดเด่นเกินไปจนกลายเป็นความอวดดีงั้นหรอ จะด้วยเหตุผลอะไรก็เถอะ หากต้องอยู่แบบนี้น่าสมเพชแบบนี้แล้วก็ กลายเป็นซากมนุษย์หรือตายไปยังซะดีกว่า กะผมจะพิสูจน์ให้ท่านได้เห็นด้วยการกระทำเอง เป็นไปไม่ได้หรอกที่ผ่านมาถูกเขาหลอกมาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว คราวนี้เองก็คงไม่ต่างจากเดิมหรอก ตอนเข้าไปมีอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า คือว่า รายงานมาซะ อย่ามาปิดบังอะไรเด็ดขาด จริงๆแล้วคุณชายพกหินเวทติดตัวเข้าไปด้วยครับ ในนั้นมีหินเวทที่ทำให้เกิดภาพหลอน หินฝันลวงอยู่ด้วย เราไม่รู้ว่ามันจะส่งผลเสียอะไรบ้าง ดังนั้นผมคิดว่าเราควรยกเลิกเขตลงทัณฑ์เดี๋ยวนี้ ไม่ต้อง ปล่อยให้เขาตายอยู่ในนั้นแหละ 1 เดือนต่อมา ตอนนี้คงจะเละไม่มีชิ้นดีแล้วสินะ โอ้ ท่านพ่อมาด้วยตัวเองเลยเหรอครับ ผมกำลังรอท่านอยู่เลย ตกใจสินะครับ ผมสัญญาเอาไว้แล้วไม่ใช่เหรอครับ ว่าจะออกมาในสภาพที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สายตาแบบนั้นข้าไม่ได้เห็นมันมานานแล้วสินะ ดูท่าเจ้าจะรอดออกมาได้สินะ ฮ่าฮ่า นั่นชมผมใช่หรือเปล่าครับ แค่รอดกลับมาได้ อย่ามาทำเป็นได้ใจไปหน่อยเลย ถึงยังไงข้าก็ยังไม่เชื่อใจเจ้าอยู่ดี ถ้าอย่างนั้นผมคงต้องพยายามมากกว่านี้แล้ว ชิ ช่างเป็นคนที่หัวแข็งจริงๆ บางคนอาจคิดว่าฉันแค่เอาชีวิตรอดมาได้ แต่เปล่าเลย ตรงกันข้าม มันไม่มีแม้แต่ช่วงเวลาให้น่าเบื่อเลยสักนิด ก่อนอื่น ฉันจัดการสร้างร่างกายให้เหมาะสมกับการฝึกดาบ ด้วยหินเวทขาวทุกส่วนในร่างกายเหมือนกับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่เลยล่ะ แล้วก็หินฝันลวงนี่แหละ คือหมากเด็ดที่ลงตัวพอดี เอาหินแบบนั้นเข้าไปในเขตลงทัณฑ์งั้นเหรอ นี่คุณชายพูดจริงๆใช่ไหมครับ ถึงจะโดนพ่อบ้านดุไปชุดใหญ่ เพราะหินเวทพวกนี้จัดอยู่ในประเภทคล้ายยาเสพติดก็เถอะ แต่สุดท้ายก็ฝืนเอาเข้าไปจนได้ ซึ่งนับว่าคุ้มค่าสุดๆ เพราะภาพหลอนจากพวกมันนั่นแหละ เลยทำให้ฉันย่นเวลาการฟื้นฟูร่างกายได้เป็นอย่างมาก แถมยังสร้างแก่นเวทขึ้นมาพร้อมกันได้ถึง2อันอีกต่างหาก บางคนคงจะพูดว่าเก่งแค่ทฤษฎีละสิ คำพูดนั้นมันอาจจะดูถูกกันเกินไปหน่อยนะ เวทระดับ1แสง แต่ช่วยไม่ได้ก็ฉันมันอัจฉริยะนี่นา แน่นอนว่าฉันซ่อนแกนแห่งแสงเอาไว้ให้ปลอดภัย โดยใช้แกนแห่งความมืดบังไว้ ถ้าพวกมันรู้เข้ามีหวังได้แตกตื่นกันทั้งจักรวรรดิแน่ ถ้ามันจบลงแค่นี้ก็คงจะดีอยู่หรอก เอาหินฝันลวงมาให้เนี่ยนะ บ้าบอสิ้นดี แสดงว่ามีใครสักคนหวังให้ฉันตกอยู่ในภาพหลอนจนสติแตกแน่ๆ งั้นก็ดี ขอลองดูหน่อยเถอะ ฉันจะใช้แกเป็นบันไดสู่ก้าวการกระโดดของฉัน ยังไงก็เถอะ ในเมื่อผมรักษาสัญญาแล้ว เพราะงั้นถึงเวลาที่ผมจะขอร้องท่านพ่อแล้วล่ะครับ ว่ามา ได้โปรดอนุญาตให้ผมใช้สนามฝึกของหน่วยอัศวินบึงทมิฬด้วยครับ ที่นั่นไม่ใช่ที่ไอสวะอย่างเจ้าจะเหยียบย่างเข้าไปได้ตามอำเภอใจนะ พวกเขาเป็นหนึ่งในสามกองอัศวินที่คอยค้ำจุนตระกูลเวทมืด เจ้ารู้หรือเปล่าว่ามีแต่อัจฉริยะระดับแนวหน้าเท่านั้นถึงจะฝึกที่นั่นได้ ผมแค่ขอใช้สนามฝึกเท่านั้นเองครับ เพราะผมคิดว่าแค่ได้เห็นฝีมือของอัศวินบึงทมิฬก็น่าจะช่วยเป็นแรงผลักดันได้มากแล้ว ส่วนเรื่องเข้าหน่วยผมไม่หวังถึงขั้นนั้นหรอกครับ ตกลง แต่ถ้าเจ้าทำให้ตัวเองดูขายหน้าในสายตาอัศวินบึงทมิฬแล้วก็ เจ้าต้องรับผลที่ตามมา ครับ แล้วก็ผมมีเรื่องที่อยากจะขอครับ นั่นมันคุณชายจอมเสเพไม่ใช่หรอ เขามาที่นี่ทำไม เฮ้อ ถึงจะเป็นบุตรชายของเขาก็เถอะ แต่ในจักรวรรดิศาสตร์มืดน่ะ อำนาจย่อมมาก่อนสถานะอยู่แล้ว อันที่จริงฉันมีเหตุผลอีกอย่างที่เข้าร่วมอัศวินบึงทมิฬ หอตำรางั้นหรือ หากเจ้าหาใบรับรองจากรองหัวหน้าหน่วยเมลินได้ ข้าจะให้กุญแจกับเจ้า การเข้าไปในหอตำราคือคำขอที่สองของฉันที่ขอต่อท่านพ่อ ที่นั่นเป็นสถานที่เก็บรวบรวมตำราเวทมนต์ดำของตระกูลคาซา เพราะฉะนั้นหากอยากจะฝึกเวทมืดให้เชี่ยวชาญ ฉันต้องเข้าไปที่นั่นให้ได้ซะก่อน เข้าใจแล้วครับ ว่าแต่ทำไมถึงตั้งเงื่อนไขกับผมล่ะครับ ทั้งที่ผมเองก็เป็นคนในตระกูลเหมือนกัน เจ้าจำไม่ได้เลยหรือไง ว่าเจ้าเคยคิดจะเอาตำราเวทระดับสูงไปขายในตลาดมืดน่ะ เจ้าของร่างคนก่อนมาใช้ชีวิตมายังไงกันล่ะเนี่ย นี่มันโคตรสวะของแท้เลย เฮ้อ ยังไงซะ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ ต้องรีบทำให้รองหัวหน้าหน่วยยอมรับให้ได้ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เศษสวะอย่างพี่ควรจะย่างกายเข้ามาหรอกนะ เทิร์น หมอนั่นโผล่มาอีกแล้วเหรอ น่ารำคาญจริงๆเลย ไม่สิ เจ้าพวกนี้อาจจะมาถูกเวลาแล้วก็ได้